โดนเทซะแล้ว เช็คด่วนสถานะที่วันนี้โดนตัดสิทธิ์ออกไปเพียบเลยครับ เดี๋ยวไปเช็คกันเลยว่าสถานะไหน สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ กับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับ และข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับ ซึ่งล่าสุดวันนี้นะครับ สิบสี่ พฤษภาคมมากันในช่วงเย็นนะครับ ก็มีสถานะสีเหลืองนะครับ ที่รอกันมาเกือบเดือนนะครับ ล่าสุดวันนี้โดนเทกันเพียบเลยนะครับ หลังจากที่รอคอยกันมาอย่างยาวนานเกือบเดือน ยังไม่ได้รับเงินสำหรับสถานะ ฟังดีๆนะครับ สถานะทบทวนสิทธิ์นะครับ สถานะทบทวนสิทธิ์ ล่าสุดวันนี้คลังเริ่มแจ้งผลผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ ส่งข้อความไปที่มือถือก่อนนะครับ และแจ้งผลผ่านทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันด้วยนะครับ ซึ่ง เอส เอ็ม เอส เนี่ยจะไปก่อนนะครับ เดี๋ยวดูจากกรณีตัวอย่างนี้นะครับ ผมก็ได้พูดคุยกับน้องเขานะครับ เมื่อตอนช่วงบ่ายๆที่ผ่านมานะครับ บอกว่าหนูอยากสอบถามว่าหนูทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคม แล้วพอมาวันนี้ตอน สิบเอ็ดโมงยี่สิบเอ็ด นาทีมีข้อความส่งมาว่าหนูไม่ได้รับสิทธิ์ แต่หนูก็เช็คสิทธิ์อีกครั้งมันก็ขึ้นว่าทบทวนสิทธิ์เหมือนเดิม อันนี้นะครับก็ต้องขอบอกเลยว่าข้อมูลสถานะจากทางเว็บไซต์เนี่ยนะครับ ก็จะล่าช้ากว่า เอส เอ็ม เอส ไปสักครึ่งวันนะครับ ซึ่งตรงนี้น่าจะเปลี่ยนสถานะในเว็บไซต์แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับสถานะตัวอย่างก็คืออยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์นะครับ มีหลายกรณีนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็มีกรณีที่ว่ามีคนไปตรวจนะครับ และขึ้นบอกว่าไม่ได้นะครับ นี่นะครับ หนึ่งกรณี กรณีที่สอง ไม่มีใครไปตรวจเลยนะครับ ก็ขึ้นว่าไม่ได้เหมือนกันวันนี้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็พบว่ามีผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยเพียบเลยนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยได้รับเหตุผลว่าเป็นเกษตรกรนะครับ อันนี้ก็บอกว่าว่าเนี่ยนะครับ สถานะไม่ได้รับสิทธิ์ ตามที่ท่านยื่นขอทบทวนสิทธิ์ภายใต้มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือนจากการตรวจสอบพบว่าชื่อท่านปรากฏอยู่ในฐานข้อมูลหัวหน้าครอบครัวเกษตรกร ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งท่านสามารถขอรับการช่วยเหลือเยียวยาตามมาตรการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยนะครับ อันเนี้ยก็ขึ้นมาบอกว่าเป็นเกษตรกรทั้งที่บางคนเนี่ยให้เหตุผลว่า ประกันสังคมเกินหกเดือนนะครับ ตรงนี้นี่นี่ครับ ก็ น่าจะนะมีหลายกรณีนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่บางคนก็บอกว่าเนี่ยนะครับ ตามตัวอย่างเนี่ยนะครับ บอกว่าไม่ได้เป็นเกษตรกรแล้วก็ยื่นไปแล้วก็มาถูกตัดสิทธิ์รอบสองอีกนะครับ ตอนแรกเนี่ยบอกว่าไม่ได้เป็นเกษตรกรเราเลยไปขอทบทวนสิทธิ์ถูกไหมครับ และทีนี้พอทบทวนสิทธิ์อ้าว ยังขึ้นข้อความแบบนี้อีกไม่ได้รับสิทธิ์เพราะเป็นหัวหน้าครอบครัว นะครับ เกษตรอีกนะครับ ตรงนี้จะทำอย่างไรกันต่อไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องดูนะครับว่าทางหน่วยงานต่างๆจะช่วยเหลืออย่างไร อันนี้ก็เช่นกันนะครับ บอกว่า ทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่ ยี่สิบ พอมาวันนี้ถูกตัดสิทธิ์แล้วค่ะ ใครถูกตัดสิทธิ์บ้างคะเนี่ยนะครับ ก็รวบรวมกันอยู่ที่เพจต่างๆนะครับ ตามโซเชียลต่างๆนะครับ หลายคนก็ต่างผิดหวังนะครับเนี่ยนะครับ ก็บอกว่า โดนเทแล้วครับ นี่นะครับ ก็มีคนมาคอมเมนต์ต่อบอกว่าเหมือนกันค่ะ นี่ขึ้นเหมือนกันเลยนะครับ ว่าเป็นครอบครัวเกษตรกรให้ไปขอรับการเยียวยาจากกระทรวงเกษตรนะครับ อีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าเหมือนกันเลยค่ะ ของแม่เราก็เป็นแบบนี้ แล้วก็บอกว่าเป็นหัวหน้าเกษตรกรอีกต่างหากนะครับ นี่นะครับ คอมเมนต์ถัดไปบอกว่า ฉันทำหลายรอบยังได้เลยอ่ะพี่คนนี้ได้นะครับ อ่านะครับ คอมเมนต์ถัดไปบอกโดนตัดสิทธิ์เพราะเป็นหัวหน้าครัวเรือน ยกเลิกแล้วก็ยังไม่ได้เหมือนเดิม อันเนี้ยน่าจะเป็นข้อมูลที่มันไม่ได้ลิงก์กันนะครับผมจากที่ผมดูจากคอมเมนต์จากตามเพจต่างๆหลายๆเพจเนี่ยนะครับ จากข้อมูลที่ออกมาจากทางโซเชียลเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นข้อมูลที่ไม่ได้ลิงก์ข้อมูลกันระหว่างกระทรวงการคลัง แล้วก็ระบบของเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับของธนาคารกรุงไทยที่ทำระบบนี้ขึ้นมา และกระทรวงการคลังเป็นคนตรวจสอบนะครับ บางคนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไป มีเจ้าหน้าที่ไปทบทวนสิทธิ์เลยก็คือเนี่ยพอระบบมันตรวจสอบข้อมูลก่อนเนี่ยว่าท่านเนี่ยเป็น หัวหน้าครอบครัวเรือนที่เป็นเกษตรกรเนี่ยนะครับก็ตัดสิทธิ์ไปเลยนะครับเนี่ยนะครับอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกมาว่าแล้วจะทำยังไงกันต่อครับทั้งที่เกษตรกรเราไม่ได้ทำไร่นาเราก็ไม่มีเนี่ยนะครับ นี่นะครับอย่างไรก็ตามนะครับหลายๆท่านนะครับนายเอกก็ ก็ต้องบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่า รอกันมาหลายต่อหลายวันหลายเป็นเดือนนะครับ สองรอบสามรอบสี่รอบนะครับบางคนนะครับ มันก็นะครับ ตรงนี้ก็ต้อง ไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะครับต้อง ต้องยื่นยื่นเขาเรียกว่ายื่นร้องทุกข์นะครับยื่นร้องทุกข์นะครับต้องยื่นร้องทุกข์นะครับถึงยังไงนะครับก็ยังมีเวลานะครับสำหรับคนที่ไม่เห็นด้วยในการคัดกรองนะครับสามารถยื่นร้องทุกข์ได้ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งกระทรวงการคลังเนี่ยสั่งแล้วนะครับให้ขยายรับเรื่องร้องเรียนนะครับในเรื่องเงินนี้นะครับ ห้าพัน บาทตรงนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปด ก็คือวันจันทร์หน้าไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมโดยจะเปิดรับร้องทุกข์นะครับและสอบถามข้อมูลที่ ธนาคารของรัฐนะครับก็คือธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยธนาคารธกสทุกสาขาทั่วประเทศเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบซึ่งจะเปิดในวันและเวลาราชการเท่านั้นนะครับเดี๋ยว ในหน้าจอนี้ผมก็ เอามาจากกระทรวงการคลังเลยนะครับเป็นข้อความนะครับที่ได้มีการโพสต์ออกมาจากกระทรวงการคลังเมื่อช่วงประมาณสี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องกันนะครับสำหรับพี่น้องที่โดนเทกันทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับสถานะที่ขอทบทวนสิทธิ์แล้วเนี่ยนะครับบอกว่าไม่ได้รับสิทธิ์นั่นเองนะครับไม่ว่าจะกรณีใดๆนะครับถ้าท่านไม่เห็นด้วยนะครับทำตามนี้ได้เลย ตามที่กระทรวงการคลังได้เคยแจ้งให้ทราบล่วงหน้าแล้วว่าการรับเรื่องร้องเรียนที่กระทรวงการคลังกรมประชาสัมพันธ์จะเปิดให้บริการในวันศุกร์ที่สิบห้าเป็นวันสุดท้ายกระทรวงการคลังได้พิจารณาจัดเตรียมช่องทางการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ที่ได้ลงทะเบียนเอาไว้นะครับและยังประสงค์จะร้องเรียนเกี่ยวกับการขอรับสิทธิ์ตามมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท รวมถึง ผู้ที่ได้รับข้อความฟังดีๆนะครับอันนี้จะเข้าเรื่องของเราแล้ว ว่าผ่านเกณฑ์แต่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาสามารถติดต่อที่สาขาของธนาคารออมสินนะครับธกสนะครับและธนาคารกรุงไทยเพื่อร้องเรียนขอคำแนะนำหรือผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวบัตรประชาชนตั้งแต่วันจันทร์ที่สิบแปดนะครับวันจันทร์ที่สิบแปดเริ่มเป็นวันแรกนะครับถึงวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมนี้นะครับ ถ้าใครที่อยู่ใกล้ธนาคารไหนก็ไปธนาคารนั้นนะครับสำหรับที่ คนที่โดนเทวันนี้นะครับหลายๆคนนะครับพรุ่งนี้ยังไม่ต้องไปนะครับให้ไปวันที่สิบแปดก็คือวันจันทร์นะครับเตรียมอะไรต่างๆไปให้พร้อมนะครับเนี่ยนะครับเตรียมหลักฐานเตรียมอะไรต่างๆไปให้พร้อมนะครับ และไปที่ธนาคารที่ท่านสะดวกและใกล้นะครับกับท่านทุกสาขาทั่วประเทศนะครับก็คือธนาคารออมสิน ธนาคารธกส และธนาคารกรุงไทยนะครับเพื่อ ไป ร้องเรียนนะครับทำเรื่องนะครับน่าจะมีใบใบออกมาให้เราเขียนต่างๆนะครับจากที่ผมได้เคยทำคลิปที่แล้วไปนะครับที่ว่า ไปร้องเรียนได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมนะครับตรงนี้มันจะปิดเนี่ยถ้าไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเนี่ยเขาจะปิดรับเรื่องเนี่ยวันที่สิบห้านะครับแต่วันที่สิบแปดท่านไม่ต้องไปที่ศูนย์ดำรงธรรมของอำเภอแล้วหรือคลังจังหวัดอะไรแล้วนะครับให้ท่านไปที่ธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินธนาคารธกส วันจันทร์นะครับเจอกันนะครับสำหรับใครที่รับชมรับฟังคลิปนี้อยู่แล้วอยู่ในสถานะเดียวกันสถานการณ์เดียวกันไม่ได้รับสิทธิ์เหมือนกันสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างระบายความในใจอะไรก็ได้นะครับผมอยากจะดูว่ามันจะมีสักกี่คนนะครับที่อยู่ในสถานะนี้เหมือนกันและขึ้นข้อความแบบนี้เหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับมันจะมีข้อความเข้าไปที่มือถือก่อนนะครับหลายท่านพี่น้องหลายท่านนะครับก็กังวลใจแล้วบางทีบางคนเนี่ยถอดใจแล้วนะครับเมื่อขึ้นข้อความว่าไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะครับคลิปนี้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้ท่านเนี่ย ดำเนินการต่อไปนะครับยังไม่หมดหวังนะครับวันที่สิบแปดนะครับวันที่สิบแปดวันจันทร์นะครับดำเนินการต่อได้เลยนะครับสำหรับคนที่โดนตัดสิทธิ์และยังไม่เห็นด้วยนะครับกับเรื่อง นี้นะครับกับเหตุผลที่ได้บอกว่าเป็นหัวหน้า ครัวเรือนเกษตรกรเนี่ยทั้งๆที่เราไปยกเลิกอะไรแล้วต่างๆเนี่ยนะครับอาจจะเกิดจากการลิงก์ข้อมูลกันไม่ถูกต้องตรงนี้นะครับก็ต้องขอ แจ้งไว้ณตรงนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้า พี่น้องท่านใดตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับนายเอกเห็นใจเลยนะครับแล้วก็ เอาใจช่วยให้กับทุกท่านดำเนินการต่อครับเราอย่าหยุดนะครับเราอย่าหยุดนะครับถ้าข้อมูลที่เขา แจ้งมาไม่ตรงกับ สิ่งที่เรา ต้องการนะครับไม่ตรงกับความเป็นจริงอะนะครับเพราะเราไปยกเลิกทั้งหมดแล้วนะครับก็ ถ้าไม่มาทบทวนสิทธิ์นะครับเราก็จะไม่รู้นะครับว่าระบบมันตรวจสอบอย่างไรตรงนี้นะครับก็ก็ต้องขอให้ดำเนินการต่อกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอ จบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ ต้องขอบอกว่านะครับฟ้าหลังฝนยังมีเสมอนะครับเช้าวันใหม่สดใสกว่าวันนี้แน่นอนขอทุกท่านสู้ต่อไปนะครับนายเอกขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ